ตาดำ เสียลูกเลยบ่เนี่ยมื้อแรกนี่
เอฟ ซี ฝากมาใส่ซองเยอะ ที่ได้เนาะขอบใจหลายๆเด้อ เอฟ ซี น้องรักอะถามอยู่เอ้า คือว่า ใหญ่ตาดำเจ้าคือว่ามาพอกันมันเอียงเดือนก่อนนี่คือว่ายังโสดอยู่ว่า แม่ สิว่าเอาผัวไว้แท้ จ้า พี่น้องพี่น้อง สบายดีพี่น้องกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนเลยจ้ะ มื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องรัดสายกินคือเก่าพี่น้องว่าแต่งตัวงามใช่ปะ <laughs> อันนี้ก็คือเป็นชุดไทยพี่น้องน้องรัดสั่งอยู่ไทย เป็นราคาจักบาทกุ๊
อย่าคือนางเงือกนะพี่น้อง
ว้าย มักงามมึงแม่ มันเป็นแบบ ถ้าแบบว่าคนพร้อมจะใส่สวยแต่ว่าน้องรัดปวดเนาะมันก็ได้อยากป่องๆแหน่ <laughs> คือง่วงเหี่ยวนี่ไหม
อยากหัดก้นหัดหัดขาแหน่จักหน่อย
เออแบบนี้แหละอันผู้ว่าอเมริกามักเนาะโอนแบบนี้แหละ
อืม
<laughs> มื้อนี้พี่น้องน้องรัดกามาอยู่ที่ประเทศลาวเด้อหลังจากที่บ่ได้ลงคลิปไปโดนแฮงพี่น้องเกือบเป็นอาทิตย์เนาะ เอฟ ซี ก็น่าสิถามหาน้องรัดเด้อล่ะ กะมื้อนี้ก็มาพบกับน้องรัดอยู่ที่ประเทศลาวก็ คือในหลายคลิปของไอ้คำแสงหรือว่าพี่ตามน้องไซแววเนาะที่ว่าพากันเดินทางมาจะมาร่วมงานของสาวลาวยูทูบเบอร์สาวลาวใต้พี่น้อง น้องรัดแต่ก็สั่งสูตรไว้เนาะเพราะว่าน้องรัดบ่ได้มีโอกาสเข้าไปเรือนเทื่อเนาะรถรางพาหนะสิไปหันไปนี่ก็บ่มีเนาะ ก็เลยอะ ตัดปัญหาสั่งสูตรอยู่พู้นซะมาใส่แต่ก็กลายเป็นแบบนี้พี่น้อง ว่าสิลดหุ่นใส่ สิใส่สูทอันนี้ ก็มีแต่กิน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 พี่น้องเพราะว่าขนมอันฝั่งไทยมันแซ่บเนาะ กินลูกเดียวพี่น้องนี่ งามปะ
งามน้องรัดงาม
วันนี้เรามีคู่ไปงานนะทุกคนนี่ กะ เอฟ ซี ก็ถามหาไอ้คำแสงเนาะ เป็นจังไดคือบ่ คือบ่เห็นถ่ายคลิปนำกันน้องรัดบ่ถ่ายคลิปนำไอ้คำแสงเนาะ
เอาก็ถ่ายอยู่นั่นตลอด
เป็นจังได
สบายดีพี่น้องคำแสงวันหน้าเด้อยังบ่ทันได้อัน
นี่เหรอ
ทาสี ปากอยู่
อ่ะนั่งผ่อนเดี๋ยว <laughs> อันนี้ก็คือ เอียง เขาเตะบานบ่
แม่นติ
มื้อนี้เราก็ควงคู่กันพี่น้อง ใส่ชุดแมทกันอีกได้ค่ะ
อ่ะพี่น้องก็คือมื้อนี้เราสิได้ไปอ่าเดินทางไปร่วมยินดีเนาะกับอ่างาน่แต่งของเอื้อยตาดำสาวลาวใต้พี่น้องเพิ่นก็จัดขึ้นกะทันหัน
แม
พวกเราก็เดินทางกะทันหันคือกันพี่น้องตอนเลิกงานตอนห้าโมงครึ่งเมื่อวานนี้เดินทางมาฮอดพี่ก็สองอ่าสองทุ่มทุ่มกว่าสองทุ่มพอดีพี่น้องสองทุ่มกว่าเนาะ
ห้าโมงครึ่ง
ก็เป็นเวลาเดึกเติบแล้วก็พากันนั่งสวยงานว่าซั่นซะจัดโต๊ะจัดตังสวยงาน ซอยเอื้อยซอยอ้ายเพิ่นเมื่อคืนนี้ก็เดึกมาฮอดพี่ก็เที่ยงคืน
จะจับแน่เลย ปวดแขน
มาฮอดพี่ก็เที่ยงคืนเนาะก็เลยพากันนอนนอนก็บ่เต็มอิ่มพี่น้องตอนนี้ยังรอท่าอัน
เจ้า
อาเพิงกับอาริตาเนาะ
แม่
บ่ว่า
บ่แม่นเขาแห่เคยหรอบ่บุ
เออ
แห่แล้วล่ะ
เขาเริ่มเริ่มเริ่มเก้าโมงครึ่งแต่ว่าตอนนี้ก็สิสิบโมงแล้วพี่น้องก็ หรือว่าน่าจะกำลังจะแห่เพราะว่าข้าวก็เตรียมก็เก้าโมงครึ่ง
เขาแห่แต่ไสมาไสแห่แต่
เขาก็ไม่แห่เอาไกลๆแหล้วแถวไกลๆเข้าไปไกลๆเขาก็แห่เอาเออ
แถวอันทางไปขออันนี้เนาะ เออ
แล้วก็สิเริ่มแห่ไกลๆนั่นแหละแต่ว่าบ้านเจ้าบ่าวก็
ก็ ฝากทุกคนติดตามเนาะ เป็นกำลังใจให้ แล้ววันนี้เราก็จะจากกันนะคุณ
จ่ายอีก
ฉันจะกลับวันนี้แล้วนะ อืม
เออกลับก็กลับ
อ่ะก็ขอขอบคุณเนาะ เอฟ ซี ที่ฝากเงินมาใส่ซองเนาะ เป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ติดต่อเอื้อยตาดำบ่ได้ ก็จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจให้เนาะมื้อนี้ก็เอื้อยก็เป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว
มาร่วมยินดีนำแล้วก็ร่วมเสียใจนำผู้ที่แอบมัก
เออ <laughs>
ผู้ที่อกหัก
มีทั้งความยินดีแล้วก็มีทั้งความอันเสียใจนำเนาะ
แม่นอาจจะมีหลายคนอยู่ดอกพี่น้องที่
ให้เป็นได้หาใหม่ เอฟซี น้องรัฐก็อกหักหลายคนเด้นี่
ที่ว่าอกหักกันตามๆกันไปเนาะก็มีหลายอยู่ดอกพี่น้องแล้วก็มีผู้ ร่วมยินดีดีใจนำเนาะ
จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อหาใหม่หาใหม่
ก็หลายพี่น้องเนาะ อืม ไปเดี๋ยวเรามาเตรียมตัวแล้วก็รอท่าอาเพิ่งหรืออาริตาอีกจักหน่อยเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นตื่นแล้วแต่ว่ายังอาบน้ำยังแต่งตัวพี่น้อง
<laughs> แม่นกำลังแต่งตัว
รออีกประมาณ
แต่ว่าตอนนี้เราหิวแล้วนะ
พอดีแหละไปยังไปกินข้าวญี่ปุ่นเนาะ
ใส่ชุดไทย ว่าสิไปรับแขกเลยมื้อนี้นะ
น่าจะ น่าจะบ่ทันดอกไปเฮเคยกับพอดีไปกินข้าวกินน้ำประมาณ
ไปรับซองเนาะ
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวมาพบพ้อกันอีกเทื่อหนึงพี่น้องมา
ไป ล่ะบ่
บ่มันก็สิบ่ส่งซองบ่เคยทีหลัง
อ่ะทุกคนตอนนี้เขาก็
มีอยู่ว่าคนบ่ส่งซอง
สู้ข่อยได้ออกเดินทางอ้าวท่านลูกเสืออีกอยู่เหอะนะ
เตรียมบ่ได้ส่ง แบบว่าอันดองหมูดอง
ป้า
สบายดีสบายดี เอฟ ซี เอ๋ยรัดเด้
ลองเล่าของใจเออ
อโอ้โห
นี่ใช่นะอันผู้อันภาค
อ่ะ
ผู้หักผู้มีแล้ว
นะ
เจ๊เป็นล็อกตัวนั้นบ่
นะแมนดอเอ้
ไปคนเดียวไปคนเดียวเอ๋ยรัดเอ้
ย
เอ้ย
ย
หาพักหนาวสั่น
คือ
หาข้างหน้าหาเห็นตีเลย
นะ อันนี้เอาแบบไหนเอาแบบไหน
เอาแบบอุบวบ
อวบอวบอวบนี่ผู้หญิงผู้ชาย
ตึงตึง ตึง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 อยู่สิ
อวบ มันต้องสาวอุบลแหละไป
สาวอุบลผู้ใดเนาะสาวอุบล
เอ อมีละที่แบบ ฟูๆนั่นแหม่
แม่นว่า
อาเจ้าในวันนึงสีล็อก
ไป
เดี๋ยวขอไปเอารถขอกันเด้อ
โอเค อันนี้แม่น้องโจ๊กก็ขี่รถจักรไปแล้วเฮาก็ขี่อันรถใหญ่ไปกับไอ้เฟิงเนาะ ทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดว่าที่จะบ่าวจะสาวแล้วว่า ตอนนี้ก็เข้าผูกแขนแล้วเนาะเพราะว่าเฮามาบ่ทัน เข้าผูกแขนประมาณเก้าโมงเช้า
พี่มาแน่บาดเนี่ย
อ้าผู้บ่าว
กดเนี่ยเด้อ
ผู้บ่าวมาไสนี่
สวัสดี เอฟ ซี น้องลาด
เฮ้ยลืมกันเลยไป
หรือว่าคำแสง
น้องลาด
น้องลาด
บ่แล้วว่าลืมกันแล้วติ เจ้า
ทุกคนเด้อน้องนาพาทั่วเด้อ
นะ มีท้ายไปโดนนะโก้นะ
อ่า
เอาทุกคนตอนนี้ค่ะก็ มานั่งเนาะ ที่จะว่าส่งใครเลย
นี่ ถ่ายคลิป
ว่าลังๆนั่นติ
คนไทยก็ใส่ชุดลาว
คนไทยใส่ชุดลาว คนลาวใส่ชุดไทย อ่า อันนี้ช่องพี่รัฐค่ะ
อ่าน้องรักสาววลิน
<laughs> เปลี่ยนซื้อสองแล้ว
เปลี่ยนชื่อช่องเลยวะติ ไปอยู่ว่าลินโดน
แมน
เอฟ ซี อาจจะคุณชื่อละ น้องรัก
ได้สูทไทยแต่ว่า แมน <laughs> สลับกัน
พวกเคยเห็นสูตรงานแต่งไทยครั้งแรกเนาะ
แมนบอกเขาใส่แบบนี้บอกพี่
จะซื้อซื้อมาแต่ไทยบ่
อันนี้สูทเท่าไรนี่เอ่ย
ประมาณหกร้อยกว่า ซื้อเอา
โอ้
TikTok
อุ๊ย สวยสมราคา
ถ้า
เนาะ
ถ้ามันจะอันนี้มันมีทั้งหมดครบเซตหรือว่ามี
อ๋อ
ประมาณเจ็ดแปด อันนี้พี่อีฟบอกว่ามันไม่ใช่ชุดไทยแท้แต่มันจะเป็นแบบ
มันสูทไทยประยุกต์
ชุดไทยที่เขาเอามาดัดแปลง
อ่า
ก็เหมือนชุดเรา
แม่แน่นกับแบบนี้แหละ
เขาเอามาดัดแปลงให้เป็น
แมนแมน
ส่งเนาะ ตอนนี้ก็ ว่าที่แฟนเฮาก็บ่ทันมาสิขายหัวไปใส่เดี๋ยวสิเป็นโสด
ว่าที่แฟน หรือจะเป็นว่าที่สาวโสดวะ เอ้าเอ้างงงง
อะไร
เออ
เดี๋ยวจักหน่อยจังไปเบิ่งกันในงานเนาะว่ามันสิเป็นจั่งใดแหน่เพราะว่า เอฟ ซี ฝั่งไทยก็อยากรู้อยากเห็นนะก็บอกว่าอ่าน้องรัฐได้ไปงานแต่ง
อือฮะ
บ่ได้มาเด้อเด้อทุกคนฝาก
ลางานมาเนาะ
เราก็แบบนี้ในนั้นแหละแล้วก็ดูในคลิปเอาเด้
แม่นถ้าเบิ่งในคลิปเอาเนาะ
อ
โอ้ยเนาะยิ้มเปื่อยๆเด้น้องกลายเป็นแฟนเขาแล้ว บอเอ้ยตาดำเสียลูกเลยบอเนี่ยมือแรกเนี่ย ฮะ เออ
เอ้ยเอ้ยตาดำเอ้ยตาดำ เขาว่าคลำสามมือเด้อ
เออ
เออสามมือ
คอยนอนซื่อ
เขาว่านอนซื่อๆสามมือ
ๆนอนซื่อๆนอนซื่อๆ
ใส่ใส่บอกน้องว่าสิกอดซื่อๆ
มื้อแรงเขาบอกให้นอนจับมือกันซื่อๆเด้อ
เยี่ยมเด้อบัตรสลบเด้อบัดนี้
เออเออจังว่าอยากเห็น เออเป็นอยู่ตอนนี้
น้องเด่น ได้มาเห็นน้องแดงเพียงแก้วแหวนแง่ เพื่อนสายตาก็แวงไม้ปองมัน ท่านหญิงต่างก็ให้ความสำคัญ เพียงงานน้องก็เฮาหันเทียบกับเพศชายสมเป็นหญิงยุคใหม่ ผู้เฮินเก่าไว้ งามน้ำใจสู้ทนอดทน งามแต่หูแต่จูบ งามแต่หูแต่จูบว่าที่ อย่าสไลลืมเด้อ อายอยากมาเคียงไกลสมัครใจไว้ก่อน สิ่งสมอนน้องลาพอสิได้แน่บ่น้องหากยังบ่เพียงพอผลงานอายนับหมายให้ก็บ่ได้คนดี ให้คอยท่าอีกจากปี บอกอายแน่ติพอได้มีความหมาย
เยียบสู่ตาสองแขนขาของเดียว ลาวเวียดนามเพื่อนแท้หัวจะมือที่อยู่เคียงกัน เพื่อนอยู่เมืองนั้นเฮาอยู่เมืองนี้ สองเพื่อนคู่รวมความที่มันเรามาอยู่กัน เสียงคืนเพื่อนดังพร้อมพร้อมกันกับของพวกเรา สองสลาวเวียดนามหัวกับสู้ศัตรูตัวเดียวเสียงคือไสยโย เสียงของไสโย ดังแววของกันโคสานันของสลองใส ดังแววของกันโคสานันของสลองใส โอ้งามแท้เดสายใจลาวเวียดนามตั้งหอกจำปาแต่บ่รวมหัวบ้านชื่อ เพียงอายเกิดคนของพ่อแม่เดียวกันหากด้วยกันเป็นตายด้วยกันสู้ด้วยกันและทนด้วยกันสายใจเราเวียดนาม
สมาสิเมื่อ
ทุกคนตอนนี้เคยเขามาสองเทือสามเทือกันแหน่เนาะ
เอาสมานั่งลง
เออ
นั่ง
เอาเนาะเดี๋ยว <laughs> เป็นคนหาสีกันเนาะ
อ้าวเถิด
บ่ได้ยินว่าน้องสิเมื่อนี่หูซึ่งหน้าจอยเป็นจังไดคือสิเมื่อ
เอามืออื่นก็เฮ็ดงานเด้
โอ้ยก็
ล่ามามือเดียว
ลามามื้อเดียวก็โอ้ยเมื่อจะเว้าซ้ำว่าจะเมื่อแล้วจะสิไปเฮ็ดเวียก
แม่นเมื่อตอนแรกนี่มื้ออื่นเช้าก็เฮ็ดเวียก
เอามาน้ำเขาเอง
มันบ่ได้ไกลเมื่อชั่วโมงเดียวก็ฮอดอย่างน้อยจังเมื่อ
สิเมื่อนะพี่เอฟพี่เอฟแล้วสิเมื่อแล้วเสียรถ
แม่นบ่
พี่พีเตอร์บอกกำลังกำลังสิออกเมื่อกับเมื่อนำกันเลย
ที่จริงนะ ที่จริงนะพี่ตามันจะกลับตอนแรกกันว่ามีรถเมื่อ
อ้าวไอ้ตามเอารถไปดานบ่แม่นบ่
อืม
เอาก็รถเท่านี้เด้ไปส่ง
ไผล่ะสิไปส่งอ่ะ
เอ้ยย่านี่รถเท่ากับมีเอออยู่ก่อนอยู่ก่อนนั่งฝ่าเมื่อ
บอกติไปบอกติล่ะ ไปบอกไปบอกพี่ตามอ่ะ
แม่นสิไปส่งอยู่ด่านดอก
อันนี้ก็ เอฟ ซี ฝากมาใส่ซองเยอะเอ
ที่ได้เนาะขอบใจหลายๆเด้อ
อ เอ๊ะแล้ว
อยู่ได้หันแหละก็ขอบขอบคุณหลาย
ก็มีเอฟซี น้องรักก็ถามอยู่เอ้า คือว่า ใหญ่ตาดำเจ้าคือว่ามาพอกันบางอีหยังเดือนก่อนนี่คือว่ายังโสดอยู่ว่า
ๆแม่น
สิว่าเอาผัวไว้แท้เพิ่นถามน้องรัดเนาะ มันแบบปุบปับเนาะเอื้อยเพิ่นแบบ บ่ได้มีแฟนแต่ว่า
โอ้อันนี้มาส่งบัตร
เอาบาทเดียวมันจะง่าย
เออเออเอา ฮับแขกจังซี่ได้พี่น้องนั่งก่อนจังไดจึงครับเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หาพี่
บ่าวเพชรตอนนี้มียังบ่าวเพชรก็มาไปไป เออไปไปเออมามามา
คุณหลายๆเด้อ
ไป
ก็ได้เห็นเลยเด้อนี่ตามสัญญาเนาะว่าไปร่วมงานเวตาดำแม่มันว่า ก็ยินดีน้ำเอื่อยหลายๆขอให้
เป็นน้องหลายๆเด้อเอื้อยก็ขอโทษขออภัยเนาะที่แบบว่าขาดตกบกพร่องหลายอย่างเด้อ
โอ้ยอันนี้เต็มที่แล้ว
บัดแล้วจึงไปปิดสิมาปิดอีสังอยู่นี่ไปนั่งก่อนไปออกไปนั่ง
ไปไปบอกเฮียไปบอกเฮียไปทุกคนเอื่อยก็ได้จะให้เมื่อ
ไปไปไป
กลับแล้วนะ
โดยโดย
กลับกลับเมื่อผู้ใด
ไอ้แซงดีเวกำน้ำเมียบ่
กราบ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 
เอ
ใครอยาก
เอาลำผู้ไทยในบาทนี่ปวดลำผู้ไทยเด้อเด้อ
อ
ไป
เอาเมียดอนทั้งหนาพระทางลูกหลานเด้อ เมียดอนเมียต้อยเมียแตง เมียจิงเด้อมาปวดลำผู้ไทยให้
ไม่จริงเลย
เศร้าโลกคนเจ้าจำไปว่ายังมีลำผู้ไทยอยู่ยังมีปวดผู้ไทยอยู่
ประกาศหาแม่ยายติงเด้ อ
ได้หูมันเช้าได้ดิเนาะ เออเดี๋ยวถ่ายใส่หู
แม่
มาให้มันเป็นจีลูก มาให้
ไป
ถ่ายให้ ถ่ายอันนี้
มีทั้งหมอยดำและหมอยแดงเอามือไปแทงตื่นยบเอาคุยไปสูบและสูดจอย เออจบของเพลง